ในภาพเด็กๆจะเห็นขุนกำลังปลูกผัก เรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ปลูกคะน้าไว้เจ็ดต้น ปลูกเพิ่มอีกสามต้น ปลูกคะน้าทั้งหมดกี่ต้น จากโจทย์ปัญหาเด็กๆรู้ไหมครับ โจทย์ถามอะไรเราครับ ใช่แล้วล่ะครับ โจทย์ถามว่า ปลูกคะน้าทั้งหมดกี่ต้น แล้วโจทย์บอกอะไรเราบ้างครับ ใครตอบคุณครูได้บ้าง เก่งมากๆเลยครับ โจทย์บอกก็คือ ปลูกคะน้าไว้เจ็ดต้น ปลูกเพิ่มอีกสามต้น แล้วข้อนี้เด็กๆคิดว่าเราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ เราจะนำเจ็ดรวมกับสามแล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ถูกต้องเลยครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องก็คือ นี่เลยครับ เจ็ดบวกสามเท่ากับจำนวนใด นักเรียนคิดว่าข้อนี้คำตอบที่ได้มากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ดครับ ใช่แล้วล่ะครับ คำตอบที่ได้มากกว่าเจ็ด คำตอบข้อนี้ก็คือ เจ็ดบวกสามเท่ากับ สิบครับ แสดงว่าปลูกคะน้าทั้งหมดสิบต้นครับ สิบเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะมากกว่าเจ็ดครับ มาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปเลยครับ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับ ผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้น ผักกาดขาวต้นเล็กอีกสามต้น มีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น จากโจทย์ปัญหาข้อนี้เด็กๆรู้ไหมครับว่าโจทย์ถามอะไรเราครับ ใช่แล้วล่ะครับ โจทย์ถามก็คือ มีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น แล้วโจทย์ข้อนี้โจทย์บอกอะไรเราบ้างครับ ถูกต้องแล้วครับ โจทย์บอกก็คือ ผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้น ผักกาดขาวต้นเล็กอีกสามต้น แล้วเด็กๆคิดว่าเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ เก่งมากๆเลยครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องก็คือ หกบวกสามเท่ากับจำนวนใดครับ เด็กๆคิดว่าคำตอบข้อนี้มากกว่าหรือน้อยกว่าหกครับ ถูกต้องครับคำตอบต้องมากกว่าหกเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบไปพร้อมๆเลยกันเลยนะครับ คุณครูจะใช้ภาพวงกลมแทนต้นผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้นมาดูเลยนะครับ นี่เลยครับภาพวงกลมสีม่วง และคุณครูจะใช้ภาพวงกลมสีแดงแทนผักกาดขาวต้นเล็กนะครับ นี่เลยครับเด็กๆช่วยคุณครูนับพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดังนั้น หกบวกสามเท่ากับ เก้าครับแสดงว่ามีผักกาดขาวทั้งหมดเก้าต้นเด็กๆคิดว่าเก้าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ครับ ใช่แล้วล่ะครับเก้าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะว่าเก้ามากกว่าหกครับ ข้อต่อไปอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับ ในตะกร้ามีแตงกวาสองผล เก็บใส่อีกห้าผล ในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผล โจทย์ข้อนี้โจทย์ถามอะไรเราครับ ใช่แล้วล่ะครับโจทย์ถามก็คือ ในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผล แล้วโจทย์บอกอะไรบ้างครับ ใช่แล้วล่ะครับโจทย์บอกก็คือ ในตะกร้ามีแตงกวาสองผล เก็บใส่อีกห้าผล เด็กๆคิดว่าข้อนี้เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรครับ ถูกต้องแล้วครับเราก็จะนำสองมารวมกับห้า แล้วเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ถูกต้องแล้วครับประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องก็คือ สองบวกห้าเท่ากับจำนวนใดครับ เด็กๆคิดว่าคำตอบที่ได้มากกว่าหรือน้อยกว่าห้าครับ ถูกต้องแล้วครับคำตอบต้องมากกว่าห้าเดี๋ยวเราไปช่วยกันหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณครูจะใช้ภาพวงกลมแทนแตงกวามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ มีแตงกวาสองผล คุณครูจะใช้ภาพวงกลมสีเหลืองนะครับ เก็บใส่อีกห้าผล คุณครูจะใช้ภาพวงกลมสีน้ำเงินเด็กๆช่วยคุณครูนับรวมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่า สองบวกห้า เท่ากับ เจ็ด ครับ ดังนั้นในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมด เจ็ด ผล ใครตอบถูกบ้างเก่งมากๆเลยครับ คราวนี้คุณครูจะมีโจทย์ปัญหา แล้วให้เด็กๆช่วยกันบอกประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์กันเลยครับ เด็กช่วยกันอ่านโจทย์นะครับ นักเรียนเข้าแถวเล่นกระดานลื่นเจ็ดคน เดินมาต่อแถวอีกหนึ่งคน มีนักเรียนเข้าแถวทั้งหมดกี่คน ข้อนี้โจทย์ถามอะไรเราครับ ใช่แล้วครับ โจทย์ถามก็คือ มีนักเรียนเข้าแถวทั้งหมดกี่คน แล้วโจทย์บอกอะไรเราครับ ถูกต้องแล้วครับ โจทย์บอกก็คือ นักเรียนเข้าแถวเล่นกระดานลื่นเจ็ดคน เดินมาต่อแถวอีกหนึ่งคน เด็กๆคิดว่าเราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรครับ เก่งมากๆเลยครับ เราก็จะนำเจ็ดมารวมกับหนึ่ง แล้วเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องก็คือ นี่เลยครับ เจ็ด บวกหนึ่ง เท่ากับจำนวนใด และคำตอบเด็กๆทราบไหมครับ คำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครตอบถูกบ้าง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มีนักเรียนเข้าแถวทั้งหมด แปด คน ใครตอบถูกยกมือขึ้นเลยครับ เก่งมากๆเลยครับ ข้อต่อไปนะครับ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับ ใบบัวซื้อขนมห้าชิ้น แม่ค้าแถมให้หนึ่งชิ้น ใบบัว มีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับจำนวนใดครับ เด็กๆลองหาคำตอบกันดูนะครับ ใครตอบได้แล้วยกมือขึ้นเลยครับ เด็กๆหลายคนคงได้คำตอบแล้ว เราไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใบบัวมีขนมทั้งหมดหกชิ้น ใครตอบถูกบ้างปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยครับ